ลาบไก่
ลาบไก่ น้ำปลาแดกหน่อยนะจ๊ะ
ใส่น้ำปลาแดก กุ๊กมือโปร
บ่
เชฟมือโปร
บ่ ไม่เอาไม่เอา
ใส่น้ำปลา
ใช่ไหมค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม
ว่าหันน้ำปลาร้าเนาะ ใส่ชูรส ไปเอามาเมื่อกี้
ยังไม่เห็น
แม่นบ่ล่ะ ชูรสคือเกลือเฮ้ย
เกลือ
อันนี้เกลือค่ะเกลือ
ใส่หลายน้ำสีเข้มบอกชัดนะ
อย่าใส่หลายมันสิเค็ม
ซี่ข่อยจะใส่ข่อยไม่ไป
เนี่ย
บ่จ้า
โอ้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายมันเลือนมันเลี่ยน โอ้ยหอมห่วยๆอยู่นี่ หอมห่วยๆอยู่น้อง
อ๋อมันก็แซ่บบ่แซ่บดอก
แซ่บตัว
เดี๋ยวมันเย็นขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวค่อยใส่ผักดิ เย็นแล้วค่อยใส่ผักก่อน
กันสิ
อันนั้นต้มยังต้มไก่ดิ
เบิ่งเนาะ
ชูรสอีก
จาง ต้มขึ้นอีก
ใส่ผักนาวอีก เอ้า วาง
หม้อหยัง
บ่มีแนวคิวได้เลยใหญ่ น้ำมาฟดบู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 อยู่ เพียงบ่นี่
ฮะ
เพียงเธอบ่ก็บ่บอกเอวให้เนาะสู
บ่บ่บ่ บ่บ่
นี่แดนยางมาเอาอยู่
บ่ได้เรียนยางเอา
เอ้ โอ้ยอายห่วยๆอยู่
มันร้อนเนาะ มันร้อนเย็นแต่แล้วมันสิมีไอ
<laughs> ไม่สิจามบักพริก แซ่บแล้ว เอา
ว่านิดนึงเนาะ
คือน้ำเนี่ย เกลืออีกวะ
จะซิมึงอ่ะ
เกลืออีกวะ เอา
ปากกัน
เอา
ปากหมาอยู่ซิมึงเอ้า
อะไรวะนี่ยังเกาะเว้ย
ซิมึงพ่อวะแต่ว่าจะ ปรุงอีกจักหน้อย
ซิมจิ้มซิม
จะซิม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  จางไปนิดนึง มันมีสีสันจังเลย แต่มันบ่จะเผ็ดปานใดวะ
คือว่าเอาน้ำปลาแหลกอีกมันปลาแหลกกันเลย แล้วเขานี่เห็ดกับเขาแซ่บนี่ นี่คือลาบไก่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้องเขาอันอายุ26 ปีเลข26ก็ดังๆเลยสิ
ไป
เลข26ดัง
26อยู่ไส
ๆเอาน้องเขาก็อายุ26 ปี
อ๋อ
เลข26ดังดังๆเลย
ประมาณเตือน 7447
ซื้อแล้วแต่
ซื้อแล้วซื้อได้74แต่47มาแล้ว
พริก
อือ
ไม่ว่าหันจะซื้อแต่50 ต้ม ต้ม นี่คือต้มที่ผมเปิดนี่เองเบิ่งเนี่ย
ซอย
อันนี้ต้มค่ะ ต้มไก่ บดบุบุบุอยู่ โอ้ ฮ้อน แม่ครัวกำลังฝานบักหุ่ง แม่พานซอยบ่
ถ่ายคลิปไปก็ได้นะ เปิด
ถ่ายอยู่
ถ่ายช่องยูทูบให้แม่
ถ่ายไว้
เด้อ เอาท่าสวยๆ
จะโลไปล้าง
เนี่ย
บักหุ่ง
แล้ววันนี้ก็ใส่หอม เอาใส่อันนั้นบ่นี่ ใบมะกรูด ใบมะกรูดคือเหลืองๆ บัดนึง อันเอออกมา เอออกมาใหม่ๆ แหม ใส่บ่ เอาบ่ บ่อันนี้แหม เอออกมาใหม่ๆ แหม งามๆ ใส่มะกรูด สดๆ ใบมะกรูดสดๆ มันเย็นกัน มันออกหล่อๆ ไหมเนี่ย กินสีออกกันนั่นแหม มันโดนไหม
หายากเด้อ
มันจะบอก
ไปนี่ไป บ่ อุ้ย ปลาเยี่ยม
แซ่บบ่นี่ บ่แซ่บสิกินดีบ่ติ นางเอก เธอกินแม่นั่นบักขามนี่นั่น อยู่ในตู้นั่น ในตู้ ในตู้ ในนั่น
มากินลาบไก่มา
ลาบไก่ เข้าแม่ เอา
มา มา
นั่ง
ก็ให้ก็ว่า
กินเลย กินเลย
มานั่งก็ได้
แง่โลด